ช่วยพูดถึงเกมในวันนี้ครับหลังจบเกม
อืมก็เป็นเกมที่เอ่อ มีคุณภาพครับทั้งสองทีมมาแหละแต่ก็โอเคเราได้ลองเอ่อ ความฟิตของน้องๆนะก็อยู่ในเกณฑ์ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละ คิดว่าน่าจะ อีกสักสองอาทิตย์น่าจะพร้อมสำหรับซีซั่นนี้ครับผม
ตัวผู้เล่นที่อยู่ในทีมตอนนี้มีปัญหาประสบปัญหาอะไรไหมครับ
ก็ก็มีบ้างในเรื่องบาดเจ็บแต่ก็คิดว่าทุกคนน่าจะ มีเรื่องบาดเจ็บแล้วก็ความฟิตของ น้องๆบางคนที่ที่หายจากการบาดเจ็บมา คิดว่าคงไม่มีปัญหาสำหรับที่เราเปิดฤดูกาลครับผม
มีแฟนบอลที่กำลังติดตามข่าวในตอนนี้เกี่ยวกับนักเตะต่างชาติคนใหม่นี่จะเปิดตัวเมื่อไหร่ครับ
คิดว่าไม่น่าเกิน สองสาม วันแต่ต้องเอ่อ ไปตรวจสุขภาพก่อนครับ แล้วก็ค่อยเซ็นสัญญาครับผม
หลังจากเราอุ่นเครื่องมา ค่อนข้างที่จะหลายแมตช์แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นขอนแก่น เอฟ ซี พิษณุโลกขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับในศึกฟีเซล ความพร้อมของทีมตอนนี้พี่บูว่าก่อนที่จะเปิดลีกนะครับมีความพร้อมคิดว่าทีม สมบูรณ์แบบหรือยังครับ
ตอนนี้ก็ประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะนะครับความทั้งความฟิตแล้วก็แท็กติกเราก็น่าจะพร้อมละคิดว่าต่อไปเรา พยายามที่จะเอ่อใส่โปรแกรม ทุกๆทีมทุกๆคนให้มันเล่นในสไตล์เดียวกันให้ได้ตรงนี้ก็คือ เป็นสิ่งที่เราจะต้องพัฒนาให้ทุกคนเล่นสามารถเล่นในเกมของเราได้ทุกคนไม่ว่าจะเป็น สำรองหรือตัวจริงทุกคนต้องเล่นเหมือนกัน ทุกคนต้องเล่นในสไตล์ของเราให้ได้ครับผม
ตอนนี้คือในภาคอีสานเขาวางให้เราเป็นทีมเต็งแชมป์สายโซนอีสานเลยพี่ปูมีความกดดันกับเรื่องนี้มากน้อยเพียงไหนครับ
อืมสำหรับผมนะครับ ไอ้ความกดดันนะมันมันอยู่คู่ฟุตบอลเดี๋ยวแล้วล่ะไม่ได้มีปัญหาตรงนั้นนะแต่สิ่งที่เรา สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือทำงานให้หนักแล้วก็ทำทีมเราให้สมบูรณ์แบบที่สุดนั่นคือหน้าที่ของผมไอ้เรื่องจะเต็งจะอะไรไอ้นั่นเป็น เป็นภายนอกเป็นปัจจัยภายนอกแต่สิ่งสำคัญคือเราจะต้องมีทีมที่ดี ถ้ามันจะดีมันต้องดีจริงๆมันไม่ใช่ดีแต่ภาพ มันต้องดีทั้งเกม ของเราทั้ง คุณภาพของเรามันต้องดีมันไม่ใช่แบบเฮ้ยทีมนี้ดีตัวผู้เล่นดีแต่เกมไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ยผมว่ามันไม่ใช่ทีมที่ประสบความสำเร็จนะทีมที่ จะประสบความสำเร็จได้ทุกอย่างมันต้อง มันต้องพร้อมนะทั้งแท็กติกทั้งวิธีการเล่นของเราแล้วก็นักบอลคุณภาพนักบอล ตัวที่สิบสอง สิบสาม สิบสี่พวกนี้ก็สำคัญนะเพราะว่าลีกมันยาวตรงนี้แหละฮะคือคือ คือเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำให้ให้มันสมดุลได้ทั้งยี่สิบกว่าคนที่ที่เรามี
พูดถึงฝากอะไรถึงแฟนบอลมหาสารคาม เอสบีที ของเราหน่อยครับ
ก็อยากเชิญชวน แฟนบอลสารคามนะมาดูฟุตบอลทีมนี้ผมเชื่อว่า คุณจะดูเกมฟุตบอลที่สนุก นะแล้วพวกเราเล่นแบบ entertain อยู่แล้วไม่ต้องห่วงผมสไตล์ผมคือ entertain ฟุตบอลอยู่แล้วต้องการให้ทุกคนที่เข้ามา ไม่ไม่ผิดหวังกับการเล่นของทีมแล้วก็ไม่ผิดหวังกับคุณซื้อตั๋วเข้ามา แล้วคุณจะได้ดูบอลที่สนุก แล้วก็ผลลัพธ์ก็ ถ้าแฟนบอลเยอะผมก็เชื่อว่าน้องๆจะมีกำลังใจตรงนั้นนะก็อยากให้เชิญแฟนบอลสารคามมาให้กำลังใจทีมนี้ ผมเชื่อว่าปีนี้สนุกแน่นอนครับผม
ช่วย พูดถึงเป้าหมายในปีนี้หน่อยครับ
อืมเป้าหมายสำหรับผม เออมันก็มีในใจอ่ะผมไม่อยากโยนความกดดันให้กับน้องๆผมผมผ่านไอ้พวกนี้มาเยอะอยู่แล้ว สิ่งที่ผมจะทำก็คือ ทำไงให้น้องๆทุกคน เล่นในเกมของเราได้ แล้วก็ ทุ่มเทมืออาชีพ ผมว่าตรงนี้สำคัญครับผม
โอเคครับขอบคุณครับ